พระธรรมเทศนาเรื่อง จิต จิตเป็นธาตุรู้ที่ไม่มีตัว ไม่มีตน มีเจตสิกผสมอยู่เป็นเนื้อเดียวกัน มาโดยตลอด ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เป็นนามธรรม กระเพื่อม หรือปรุงแต่ง ได้ด้วยเจตสิก การอยู่ร่วมกันระหว่างจิต และเจตสิก ถ้าจิตเป็นน้ำ เจตสิกก็เป็นสีแดง ผสมกันแล้วได้เป็นน้ำแดง ส่วนการกระเพื่อมหรือปรุงแต่งของจิตนั้น ถ้าจิตเป็นน้ำ เจตสิก ก็จะเป็นคลื่น เมื่อจิตมีอวิชชา จึงหลงว่าการรู้ การเห็นของจิตนั้น เป็นเรารู้ เราเห็น หลงว่าจิตเป็นเราเป็นตัวเรา เป็นของของเรา เอาเราตัวเราเข้าไปฝังในจิตเสีย เมื่อจิตไปยึดครองสิ่งใด เช่นขันธ์ทั้งห้า ก็หลงว่าสิ่งนั้นเป็นเราเป็นตัวเรา เป็นของของเรา ทั้งๆที่ สิ่งสิ่งนั้น มันไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร ของมันเลย มันเป็นเพียงสัจธรรม ของจริงตามธรรมชาติล้วนๆเกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ตามธรรมชาติของมัน เหมือนก้อนน้ำแข็ง ให้มีสติอย่าหลงไปตามอวิชชาที่มีอยู่ในจิต เมื่อจิตรู้อย่าหลงว่าเรารู้ เมื่อจิตเห็น อย่าหลงว่าเราเห็น ถ้าหลงว่าเป็นเรา เป็นตัวเรา แล้วก็จะเกิดอัตตาตัวตนขึ้นในจิต เกิดกิเลสตัณหากอบโกยสิ่งที่รู้ที่เห็นนั้น เข้าสู่ตัวเองคือจิต เป็นอุปทาน เป็นภพ แต่ถ้าเป็นเพียงจิตรู้จิตเห็นเท่านั้น จะไม่เกิดกิเลสตัณหากอบโกยสิ่งที่รู้ที่เห็นนั้น เข้ามาสู่จิตได้ เพราะจิตไม่มีตัวไม่มีตน เป็นนามธรรมเท่านั้น ไม่สามารถที่จะเก็บสะสม สมบัติใดๆได้ทั้งสิ้น เป็นแค่เพียงธาตุรู้เฉยๆ จึงไม่มีอุปทาน ไม่สร้างภพ เพื่อนำไปเกิดเป็นชาติใหม่ ในวัฏสงสารอีกต่อไป ดังนั้น จึงอาจกล่าวได้ว่า จิตเดิมแท้เป็นพ่อแม่ของอวิชชา ถ้าไม่มีจิต ก็ไม่มีเจตสิก อวิชชาก็ไม่มีที่จับ เมื่อไม่มีอวิชชาก็ไม่หลง สร้างสมมุติ ตามเจตสิกที่กระเพื่อมขึ้นนั้น และสร้างโลกขึ้น ก็จะไม่มีวัฏสงสารเกิดขึ้น จิตตัวนี้ ก็คือถีติภูตังนั่นแหละ คือจิตเดิมแท้ที่เป็นพ่อแม่ของอวิชชา ตราบใดที่มีจิตหรือถีติภูตังอยู่ ย่อมมีอวิชชาเกิดขึ้น เมื่อมีอวิชชา จึงได้หลงมาเกิด ถ้าจะไม่อยากเกิดในวัฏสงสารอีก ต้องทำลายถีติภูตัง หรือจิตเดิมแท้นี้ไปเสีย เพื่อที่จะไม่เป็นที่เกิดของอวิชชา ผู้ที่สามารถทำลายจิตเดิมแท้นี้ได้ คือธาตุรู้ ที่บริสุทธิ์ เป็นธาตุรู้ที่มีสติและปัญญา ไม่มีเจตสิกผสมอยู่ รู้สิ่งใดก็เพียงรู้ผ่านรู้ผ่านไม่กระเพื่อม สร้างขึ้นมาจาก มรรคแปด สมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐาน เป็นธาตุรู้ แห่งความว่างเปล่าที่เป็นสุญญตาธาตุ นั่นคือธาตุรู้แห่งพุทธะ คือธาตุรู้ที่รู้ว่ามันว่างเปล่า ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นในความว่างเปล่านั้น ณอุปาโทปัญญายติ ไม่มีสิ่งใดปรุงแต่งแปรปรวนในความว่างเปล่านั้น ณวโยปัญญายติ และความว่างเปล่าอันนี้ ก็เที่ยงตรงอยู่ตลอดเวลา ณติตัสสะอัญญตตังปัญญายติ นี่แหละที่ท่านเรียกว่าธาตุรู้แห่งพุทธะ หรือนิพพานธาตุ เราสามารถที่จะพัฒนาธาตุรู้นี้ ให้ ขึ้นไปถึงจุดสูงสุด จนสามารถเป็นพุทธะได้ ด้วยศีลและสมาธิ ขออวยพร